เรื่องของมาตรการในการชุบชีวิต เอส เอ็ม อี ของบสย.กันบ้างนะคะคุณผู้ชม ทางด้านของบสย.เนี่ยเขาออกมาตรการใหม่ช่วยธุรกิจ เอส เอ็ม อี แก้หนี้อย่างยั่งยืนโดยการต่ออายุค้ำประกันสินเชื่อสูงสุด สิบ ปีค่ะแล้วก็ช่วยค้ำเพิ่มเติมสภาพคล่องวงเงินรวมเนี่ย หกพัน ล้านบาททีเดียวค่ะ ถือได้ว่าเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์สำหรับ เอส เอ็ม อี นะคะเรื่องนี้กรรมการและผู้จัดการทั่วไปบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสย.คุณสิทธิกรดิเรกสุนทรบอกว่าบสย.ออกมาตรการต่ออายุค้ำประกันสินเชื่อนะคะหรือว่ารีนิวรอบที่สองเพื่อที่จะช่วยเพิ่มสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการเดิมสำหรับหนังสือค้ำประกันสินเชื่อที่ครบอายุการค้ำประกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ว่าอาจจะติดขัดแล้วก็ยังชำระหนี้ไม่หมดโดยจะช่วยสองต่อก็คือต่อที่หนึ่งนะคะบสย.พร้อมช่วยต่ออายุค้ำประกันสินเชื่อสูงสุด สิบ ปีสำหรับหนังสือค้ำประกันที่ครบอายุตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดรับคำขอตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยผู้ที่มีหนังสือค้ำประกันที่ครบกำหนดนะคะตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามารถจะยื่นคำขอย้อนหลังได้ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อที่สองค่ะในระยะถัดไปคือต่อพร้อมเติม ตรงนี้เป็นการค้ำเพิ่มเติมสภาพคล่องนะคะโดยบสย.ช่วยค้ำประกันสินเชื่อเพิ่มเติมวงเงินรวมสูงสุดไม่เกิน สี่สิบ ล้านบาทต่อรายได้สถาบันการเงินตรงนี้เพื่อจะเติมสภาพคล่องให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ตามเงื่อนไขที่บสย.กำหนดนั่นเองค่ะคุณสิทธิกรบอกว่าก่อนจะออกมาตรการเพิ่มเติมรอบนี้นะคะมีผู้ประกอบการจำนวนมากที่บสย.ค้ำประกันสินเชื่อที่ใกล้ครบกำหนดระยะเวลาในการค้ำประกันคือต้องการให้บสย.ช่วยค้ำประกันสินเชื่อต่อเพื่อประคองกิจการเพราะว่าได้รับผลกระทบตั้งแต่เกิดสถานการณ์โควิดจนถึงปัจจุบันการทำธุรกิจก็ยังไม่ฟื้นนะคะจึงต้องต้องการเงินทุนให้พร้อมไปต่อได้บสย.จึงมั่นใจว่ามาตรการต่ออายุค้ำประกันสินเชื่อจะช่วยพยุงเศรษฐกิจให้กลับมาฟื้นตัวได้อีกครั้งเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการช่วยผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี แก้หนี้อย่างยั่งยืนค่ะ